สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างปอร์โตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคาซาปีคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอโดรากาว ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านนูโนมิเกลเซราโนนาโลม ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านปอโต้ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านปอโต้ของกุนซือวิตอร์บรูโน่เพิ่งเสมอกับอันเดอร์เลตมา สอง ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมตอนนี้ถือว่าพร้อมพอสมควรไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มจะมีก็แค่มาโก้กรูยิตกับเดนิสกุลที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่คาดว่าจะส่งซามูเอล อาเกโฮวาที่ยิงไปแล้ว แปด ประตูลงเป็นตัวหลักในแดนหน้าโดยมีฟาบิโอ วิไอราคอยสร้างโอกาสจากด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนคาซาเปียกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสอง ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านคาซาเปียทีมเยือนของชาวเปเรราเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการเปิดบ้านถล่มชาเวสมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ ในศึกโปรตุเกสครับสำหรับความพร้อมของทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมมีเพียงกิกี้กับคลาวดิโอเมนเดสที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์คาดว่าจะส่งเชเรมี่ลิโวลอง คาเซียโนดิอาส และนูโนโมเรราลงล่าสกอร์ในแดนหน้า โดยมีอันเดรียนคราเยฟคอยคุมจังหวะเกมจากแดนกลาง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ปอโต้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยดิโยโกคอสตา ฟรานซิสโกมูรา เนอูเอนเปเรส ติอาโกจาโล มาตินแฟร์นันเดส อลันวาเรล่า นิโกกอนซาเลส กาเลโน ฟาบิโอวิเยรา เปเป ซามัวโกโฮวา คาซาเปียจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทีมโดยแพทริกเซกรอก รูเบนไคลเวิร์ด ชูอัลโกลาเร เนมินโซโลทิส เลโอนาร์โดเลโล ราฟาเอลบริโต อันเดรียนคราเยฟ อันเดรเครานเดส นูโนโมเรรา คาซิอาโน เชเรมีลิโวลอง ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา ห้า นัดผลคือเจ้าบ้านปอโต้ชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สิบ ประตู แม้ว่าคุณภาพของทีมอย่างคาซาเปียจะดูเป็นรองแต่ผลงานช่วงหลังของพวกเขาไม่ธรรมดาเลย เพราะไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดรวมทุกรายการแถมเก็บชัยได้ถึง สาม เกมยิงรวมกันไปถึง สิบสอง ประตูตระงอกันข้ามกับปอโต้ที่ช่วงนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าจากโปรแกรมการแข่งขันหนักๆจนฟอร์มรอบไปใน สี่ นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะเลยแถมแพ้ไปถึง สาม นัดโดนยิงรวมถึง สิบ ประตูเกมนี้แม้ปอโต้จะได้เล่นในบ้านและมีชื่อชั้นเหนือกว่าแต่คงไม่ใช่งานง่ายแน่ โดยเฉพาะหากต้องการผลต่างหลายประตู เปอร์เซ็นต์ที่ปอโต้จะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่คาซาเปียจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าปอโต้เปิดบ้านเสมอคาซาเปียไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันในคู่ของเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโอซาซูน่าซึ่งแข่งกันในรายการ ลาลิกาสเปนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามรามอนซานเชซวน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านควนมาติเนสมูนุรา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเซบีย่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านเซบีย่าเจ้าบ้านมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้าง โดยตองกีเนียนซูและชิเดราอิยูกิยังไม่พร้อมลงสนามนอกจากนี้นายทวารมือหนึ่งอย่างออยานิลันยังต้องรอลุ้นความฟิตหลังจากหายหน้าหายตาไปหลายเกมในส่วนของเกมรุกคาดว่าจะใช้โดดี้ลูเกบาคิโอ อีเก้มุนยอส รูเบนกาเซีย ไอมาโอรอส อีเก้มุนยอส ในส่วนของเกมรุกคาดว่าจะใช้โดดี้ลูเกบาคิโอ อิซักโรเมโร และเปเก้เฟร์นันเดสเป็นตัวสร้างความอันตรายให้ทีม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโอซาซูน่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านโอซาซูน่าทีมเยือนไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่ต้องขาดลูกาส ตอโร่ที่ติดโทษแบนอย่างไรก็ตามผู้เล่นหลักคนอื่นๆ พร้อมลงสนามเต็มที่ โดยในเกมนี้ไอมาโอรอสจะรับบทเพลย์เมคเกอร์สร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีม โดยมีอันเตบูดิมียืนเป็นหัวหอกตัวเป้าคอยล่าสกอร์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เซบีย่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีม โดยอันบาโร เฟร์นันเดส โคเซ่ อังเกล กาโมนา โลอิก บันเด กิเกซาลาส อาเดร เปโดซา ชิบริลโซ เนมันยา กูเดล อัลเบิร์ต แซมบี้โลกอนกา โดดี้ ลูเกบาคิโอ อิซัก โรเมโร เปเก้ เฟร์นันเดส โอซาซูน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยเซคิโอ เอเรรา เมซุส อาเรโซ อาเลคานโดร กาเตนา ฟลาวิง เอนโซ โบโยโม อาเบล เบรโตเนส คอนมอนกาโยลา อีเก้ มุนยอส รูเบน กาเซีย ไอมาโอรอส ไบรอัน ซาราโกซา อันเต บูดิเมีย ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเซบีย่าชนะ ศูนย์ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย แปด ประตู สำหรับเกมนี้เซบีย่าแม้จะมีสถิติไม่ดีในลีกช่วงหลังแพ้ไปถึง สาม จาก ห้า นัดล่าสุด แต่ฟอร์มการเล่นในบ้านต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ จาก ห้า นัดที่ผ่านมา แถมยังมีสถิติที่ดีเวลาเจอกับทีมระดับเดียวกับโอซาซูน่าซึ่งปัจจุบันอยู่อันดับ เจ็ด แต่ฟอร์มเริ่มแผ่วหลังจากเก็บได้เพียงคะแนนเดียวจาก สอง นัดล่าสุดอีกทั้งฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโอซาซูน่าในฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าประทับใจ เพราะชนะได้เพียงครั้งเดียว จากการออกไปเยือน หก นัดแพ้ไปถึง สาม นัดนอกจากนี้โอซาซูน่ามีสถิติไม่ดีนักเวลามาเยือนถิ่นของเซบีย่า เพราะชนะได้เพียงครั้งเดียวจาก ห้า นัดหลังสุด เปอร์เซ็นต์ที่เซบีย่าจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่โอซาซูน่าจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเซบีย่าเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันในคู่ของเออิบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างกาตาเคนาซึ่งแข่งกันในรายการเซกุนดาสเปน คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปาเลดู ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านโคเซ่ อันโตนิโอซานเช เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเออิบาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สอง ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านเออิบาเจ้าถิ่นภายใต้การคุมทีมของโคเซบาเอเซเบรียผลงานในลีก ช่วง ห้า เกม หลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น สำหรับความพร้อมในเกมนี้มีเพียงมาเทอุส เปเรราที่ต้องรอเช็คความฟิตส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ พร้อมลงสนามเต็มที่โดยเกมนี้จะใช้งานอันโตนิโอ ปูเอตาส จอร์จ ปาสกันและยอนกูรูเซตาในการสร้างสรรค์เกมรุกเพื่อสนับสนุนหัวหอกอย่างยอน บาติสตา มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนกาตาเคนากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ยี่สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านกาตาเกนาทีมเยือนของกุนซือคันโดร ผลงานในลีก ห้า นัดหลังสุดเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวสภาพทีมวันนี้จะขาดเพียงเซกิโรเกเรโรที่ติดโทษแบนนอกนั้นไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ โดยจะส่งดานี่เอสคริเช่ อูโกกอนซาเลส และเซดริกเตเกียช่วยกันปั้นเกมรุกส่วนกองหน้าตัวเป้าจะใช้กัสตอนบาเยสเป็นตัวจบสกอร์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เออิบาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยโยเอล โรดริเกส โรเบโต กอเรอา เอสเตบัน บูโกส เฟเดริโก เวนันซิโอ อันบาโร เตเคโร เซคิโอ อัลบาเรส คาบี มุนยอส โคเซ กอปาส เอดูเอ็กโปซี คัวดิเอโก โมลินา มาติเนส สตอยคอฟ กุสตาโว บลังโก กาตาเคนาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีม โดยมาร์ค มาติเนส ดาบิด อันดูคา ปาบนบาสเกส กาสตอนซินวา กูเลียนเดลมาส เซคิโอ เตเครรา ยานโบดิเช่ เบโต กายากา อเล็กกายา ปาบนเดบลาซิส รูเบน กาสโตร ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา หก นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเออิบาชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตู สำหรับเกมนี้เออิบาถือว่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังสุดถือว่าดีทีเดียวเก็บชัยชนะได้ถึง สาม นัด ในขณะที่ทีมเยือนอย่างกาตาเกนาฟอร์มการเล่นนอกบ้านแย่สุดๆ เพราะแพ้ติดต่อกันมา สี่ นัดรวด และตอนนี้ยังคงรั้งตำแหน่งบ๊วยของตาราง นอกจากนี้สถิติการเจอกัน สอง นัดหลังสุดเออิบาเป็นฝ่ายชนะทั้งหมด เมื่อพิจารณาจากฟอร์มโดยรวมและความได้เปรียบในบ้านฝั่งเจ้าถิ่นดูดีกว่ามาก เปอร์เซ็นต์ที่เออิบาจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่กาตาเคนาจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเออิบาเปิดบ้านชนะกาตาเกนาไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ มาต่อกันในคู่ของโรม่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอตาลันตาซึ่งแข่งกันในรายการกันโชเซเรียอาอิตาลีคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอลิมปิโก ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาโกกุยดา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโรม่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะศูนย์นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านโรม่าเจ้าบ้านที่อยู่ภายใต้การนำของกุนซือใหม่ คลาวดิโอ รานิเอรี ผลงานในลีกช่วง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น ด้านสภาพความพร้อมของทีม พวกเขาจะขาดนิโคโล ปิซิลลี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งที่โดนโทษแบน จากการสะสมใบเหลืองครบส่วนตัวเจ็บ ยังเป็นกลุ่มเดิมทั้งหมด สำหรับการจัดทัพคาดว่าลอเรนโซ เปเลกรินีกับสเตฟาน เอลชาราวีจะเป็นตัวเดินเกมรุก โดยมีอาเต็มโดบิก เป็นกองหน้าตัวเป้าล่าตาข่ายในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอตาลันตากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบหก ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านอตาลันตาทีมเยือนภายใต้การนำของจานปิเอโร กัสเปรนีผลงานในลีกกำลังร้อนแรงมาก พวกเขาชนะมา เจ็ด นัดติดต่อกันสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ยังไม่มีปัญหาเพิ่มเติม ตัวเจ็บเป็นหน้าเดิมๆการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าจะพักชาวเดอเคเตแลเร่และมาโกเบรเชนีนีโดยส่งอาเดโมล่าลุกแมนกับมาริโอปาซาลิสลงมาช่วยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมและมีกองหน้าตัวเป้ามาเตโอเรเตกีที่ฟอร์มกำลังฮอตลงล่าสกอร์ในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โรม่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยไมสวิลา จาลูก้ามันชินี มัตฮุมเมล โอบิเตเอนดิก้า เซกิเซลิก มานูโคเน ไรอันคริสตันเต อังเกลโย ลอเรนโซ เปเลกรินี สเตฟาน เอลชาราวี อาเตมโดฟบิก อตาลันตาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีม โดยรุยปาตริซิโอ โอดิลอน คอสซูนู อิซักไฮ เซอัต โคลาซินัส ราอูล เบลาโนวา มาเทนเดรูน เอเดซอน มาเตโอ รุเจรี มาริโอ ปาซาลิส อาเดโมลา ลุกแมน มาเตโอ เรเตกี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านโรม่าชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตู สำหรับเกมนี้โรม่าเจ้าถิ่น ผลงานในลีกยังค่อนข้างน่ากังวล เพราะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง สี่ เกมแม้จะมีการเปลี่ยนโค้ชมาใหม่ แต่ทีมยังต้องการเวลาในการปรับตัวและจูนเกมอีกพอสมควรในขณะที่ฝั่งอตาลันตาทีมเยือนนั้นฟอร์มร้อนแรงงอสุดๆกับการชนะ เจ็ด นัดติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทีมที่แข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกโดยเฉพาะคู่หูอย่างเรเตกีและลุกแมนที่ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม เปอร์เซ็นต์ที่โรม่าจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อตาลันตาจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโรม่าเปิดบ้านแพ้อตาลันตาไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อสอง และคู่สุดท้ายในวันนี้เป็นคู่ของโคเปนเฮเกนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างนอร์เชลัน ซึ่งแข่งกันในรายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามปาเกน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านวิตาลีโรมานอฟ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สาม นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านโคเปนเฮเกนของกุนซือยาคอบนิสตรุป ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยถือว่าโชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวาสภาพทีมตอนนี้จะไม่มีเอลิยอส อาชูรี นิโคไลบอยเลเซน รัสมุดฟ็อก และรูนี่บาชีที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแต่กำลังหลักที่เหลืออย่างโมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี วิกเตอร์คลาสัน และโรเบิร์ตยังคงพร้อมลงสนามคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดรียส คอร์เนลิอุส มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนนอร์เชลันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ หก ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านนอร์เซแลนด์ของกุนซือเยนโอเซน ผลงานในลีกช่วงหลังก็ดีไม่แพ้กันพวกเขาไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันสภาพความพร้อมของทีมไม่มีปัญหาใดๆตัวหลักอย่างมากบริงจะคุมแดนกลางขณะที่เบนจามินเนเกรนมาคุดอิงวาเซนและซินเดรเอเกล่จะประสานงานกันในแดนหน้าเพื่อล่าตาข่ายในเกมนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โคเปนเฮเกนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยรูน่าอเล็กรูนาสัน นาธานทรอด มูนาเชการานันกา โลเปส โรดริโกเวสกัส วิลเลียมเคลม แมกนัสแมตสัน วิกเตอร์ฟรอฮอล จอร์แดนลาสัน อามินเชียคา เจอร์แมนโอนุกฮา นอร์เชลันจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดยวิลเลียมลิเก โนอามักมัน มาริโอดอเกเลส จัสตินแจนเซน ซีดานแซดเดเมีย คาเลบเยเรนคี เลวีเนเน แมตต์แฮนเซน มิลานอิโลสกี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านโคเปนเฮเกน ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย แปด ประตู โคเปนเฮเกนได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ซึ่งพวกเขาแกร่งมากในถิ่นของตัวเอง ห้า เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครชนะไปถึง สี่ เกมแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ในฐานะจ่าฝูงของลีก ขณะที่นอร์ทเยแลนด์แม้จะฟอร์มดีในช่วงหลังแต่เมื่อออกไปเล่นนอกบ้านมักจะเจองานยากพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุดทำให้เกมนี้น่าจะเป็นงานยากอีกครั้ง เปอร์เซ็นต์ที่โคเปนเฮเกนจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่นอร์เชลันจะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะนอร์เซแลนด์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ